กราบขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณวัยรุ่นขอบคุณ แม่แม่แล้วก็คุณพ่อทุกๆท่านด้วยนะครับคืนนี้ขอลำลาเพียงเท่านี้นะครับผม
ไม่รู้ดีเจครับ อยู่ที่ดีเจครับ
ใครบอกแม่แม่ไม่ใช่แม่
แม่แม่
ไม่ใช่แม่นะดิ
ไม่ใช่แม่เหรอเรียกแม่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ใช่แม่นะดิ
เออเรียกคุณพี่อย่างเงี้ย
พี่พี่ก็ว่าเนี่ยแม่แม่
<laughs>
เรียกคุณพี่อะไรเออ
ปล่อยเอ๊ะเพลงสุดท้าย
แล้วเพลงสุดท้ายพี่ปล่อยให้ไปเลย
โอ้ยเอ๊ะเพลงเพลงต้นฉบับเลย ในเพลงต้นฉบับเลย
เอ๊ะเอ๊ะ ให้มันจบง่าย
ในต้นฉบับเลย
นี่ นี่แหละ ไม่ไอ้เพลงนึงแถมเดี๋ยวไปไปไปอยู่ อยู่ตรงนี้มาตรงนี้มันจะเล่นมาประทันเลย
และ สุดท้ายและท้ายสุด <laughs>
Well, baby, put it down. Rock it every day, just like that.